สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ธนสินก็ มาเบิ่งแคมป์คนงานเนาะครับเนาะ แคมป์คนงาน มีหยังเหลืออยู่แหน่ หรือว่าอิหยังสูญหายแหน่ ก็ต้องไปเบิ่งเลยครับพี่น้อง พี่เห็นบ่ครับ แคมป์คนงาน ต้องไปเบิ่งนะพี่น้อง บ่เบิ่งก็บ่ได้ บัดเทื่อของ สูญหายเนาะครับเนาะ มีอิหยังแหน่ โอ้ โล่งดีตัวละพี่น้อง ในห้องบ่มีหยังเลยห้องนี้ โล่งดีคัก เบิ่ง ไม้อัดดีๆเลยพี่น้อง เพิ่นก็เอามาปูอ่าตอกหม้องนั่งเล่นเนาะครับ แผ่นหนึ่ง ห้าหกเจ็ดร้อยพุ่นเด้ครับ อย่างหนาหนาประมาณนี้เนาะ เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน บางครั้งอาจจะมีอะไร สูญหาย โอ้บ่มีหยังเนาะครับ ทางนี้ก็จะมีเบี้ยหยัง บ่เห็นใหญ่เลย เห็นบ่ครับเบี้ยพริก เบี้ยพริกพะนะนะ ธนสินก็จะเอาไปปลูกแล้วพี่น้องเอ้ย คือบ่เอาไปขายบุล่ะ ขวดเหล้าขวดเบียร์เต็มอยู่ในนี่ บ่อึดบ่อยากพี่น้องนี่ <laughs> มีหยังดอกธนสิน เขาว่าเบิ่งแคมป์คนงานเนาะ ได้เบี้ยพริกไปปลูกนำพี่น้อง โอ้บ่มีเวลามาตัดหญ้าเนาะ หญ้าก็หลายพี่น้องเอ้ย อันนี้ตึกกันนี่ก็ยังบ่ทันได้ขึ้นครับพี่น้อง ขาดปัจจัยว่าซั่น ขาดปัจจัยเลยบ่ทันได้ขึ้นเนาะ เนี่ยแต่ว่าหม้องอยู่หม้องเซาก็ จัดเตรียมไว้เรียบร้อยเนาะครับเนาะ โอ้ เสียงแต่ คักอีหลีพี่น้องเอ้ย เบิ่งทีละไม้ซื้อมาสี่ห้าหมื่นลูกพี่เอ้ยตากฝนผุหมดแล้ว เพิ่นซื้อมาสี่ห้าหมื่น มันก็บ่ได้ ไอ้เมี้ยนมัดไว้เด้ครับตากฝนสองสามฝนแล้วผุแน่นอนเนาะ ปวกก็หลายมอดก็หลายเพิ่นว่าเนาะ แบบนี้ล่ะธนสิน ชีวิต ความเป็นจริงของธนสินเนาะครับเนาะ ได้อยู่ประมาณนี้ นี่เห็นบ่ มะละกอก็เริ่ม เริ่มแล้วเด้พี่น้อง เริ่มเฮิมแล้วมะละกอเนาะ ก็ได้เบี้ยพริกมานี่ เกิดเองหรือเพิ่นเพาะบ่จัก เบี้ยพริก <laughs> เออ ลูกค้าก็เงียบเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ มีหยังดอก นางเอกช่องธนสิน คนของหวานปากแดงจึ่งคืงอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าทางนี้ก็จะเป็นอ่าสละของธนสินธนสินเพาะไว้เนาะครับเนาะ นี่ออกหลายเลยเป็นสิบกว่าต้นนะนะพี่น้องเอ้ย พันธุ์เพิ่นว่าพันธุ์สุมาลีเพิ่นว่าเนาะ <coughs> ใกล้แล้วล่ะครับถ้าเพิ่นเกิดอ่าเขาเอิ้นว่าสามใบเนาะถ้าสามใบก็จะไปปลูกได้พี่น้อง เนี่ยให้เบิ่งเห็นบ่ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่า อ่าใบ เนี่ยเห็นบ่ ปลูกไว้ประมาณ อ่าเพาะไว้ประมาณจักสิบกว่าต้นนี่แหละครับ อ้าว มือใหม่ก็จะสั่นๆจังซี่แหน่เนาะครับเนาะ เอาเช้านี้ก็บ่มีหยังดอกครับพี่น้องเนาะ สวัสดีเด้อเด้อครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะช่องใหม่ของธนสินเนาะครับบ่าวธนสิน channel เนาะครับเนาะ กดติดตามกด subscribe ในเด้อพี่น้องเด้อ มาในร้านนะครับ นี่ก็จะได้อำลาพาจากแล้วเนาะครับเนาะไปทำงานทำการเนาะครับเนาะ นี่ร้านนั่งกินย่อนขาเนาะครับเนาะสวัสดีครับธนสินเด้อครับเด้อ